มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สวยจนจำแทบไม่ได้นะคะ โชติกา ขวัญฐิติ อดีตชายาท่านชาย หม่อมลูกปลานะคะ แปลงโฉมสวยฉ่ำกับฝีมือการแต่งหน้าของน้องฉัตร พลิกลุคแบบ สามร้อยหกสิบ องศา จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม เปลี่ยนลุคในรอบ สามสิบ ปี เป๊ะปังจนจำแทบไม่ได้ค่ะ ทำเอาชาวโซเชียลฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อล่าสุด สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสี่ ช่างแต่งหน้าชื่อดังน้องฉัตรได้ออกมาเผยภาพล่าสุดของหม่อมลูกปลา โชติกา ขวัญฐิติ อดีตชายาท่านชายกบ หม่อมเจ้า ทิติพันธ์ยุคน เทียบ before and after ค่ะ เปลี่ยนลุคในรอบ สามสิบ ปี งานนี้บอกเลยว่าลุคใหม่ของหม่อมลูกปลานั้นเป๊ะปังจนแทบจำไม่ได้นะคะ เปลี่ยนไปแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ดูสวยปังเป๊ะทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ซึ่งทางน้องฉัตรก็ได้โพสต์คลิปเบื้องหลังการปรับลุคในครั้งนี้ลงใน YouTube ให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนลุคนี้ของหม่อมลูกปลาจะงานดีแค่ไหนตามไปส่องกันได้เลยค่ะ ทีมงานเห็นแล้วบอกเลยว่าสวยเป๊ะปังจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ